ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม เบียร์ ทู เจ บี นะครับ แล้วเราก็มาอยู่ในช่วงอยากรีวิว แล้วก็วันนี้ตัวที่เราจะมารีวิวกันก็คือตัว lazengann นะครับ จากเรื่อง gurrenlagann ก่อนที่จะมารับชมกันก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัว lazengann ตัวนี้ครับ เป็น งานของค่าย CCS นะครับ ก็จะมีออกมาหลายตัวแล้วของค่าย CCS ล่าสุดที่ออกมาตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวไซบัตเตอร์หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ตัวก่อนๆที่ออกมาก็ทำชื่อเสียงไว้ค่อนข้างดี ในฐานะของแบบว่าตัวหุ่นเหล็ก โอเคครับ เดี๋ยวอธิบายไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าตัว lazengann ตัวนี้มันคือตัวอะไรกัน หลายคนอาจจะเคยดูอนิเมะของตัว gurrenlagan นะครับ ตัว lazengann นะครับ น่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวโกงก็ได้ของเรื่องนี้ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาดูตัว packaging กันนะครับ ว่า packaging มันเป็นยังไง สำหรับตัว packaging ของตัว lazengann นะครับ น่าจะเป็นสไตล์ของค่าย CCS อยู่แล้วที่เขาจะทำมาเป็นกล่องกระดาษ หลังแบบนี้เลย แล้วก็มี อ่าลวดลายบอกว่าอ่าตัวนี้มันคือตัวอะไร อ่า อันนี้ก็เป็นด้านล่างกล่องนะครับ ก็จะบอกว่า เป็นตัว lazengann แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นเขียนบอกเหมือนกัน ส่วนด้านข้างไม่มีอะไรครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแบบรายละเอียด ที่เขาบอกมา สำหรับตัวกล่อง ครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงมั่ง หลังจากเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บ อ่า จะเป็น รูปโชว์ ให้มาดูนะครับ ว่ามันเป็นตัวเป็นยังไงประมาณไหน ครับ ตัวกระดาษอันนี้ก็หลังหยิบออกมาก็ จะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับ เป็นพวกแบบพลังงานสไปรัล อะไรพวกนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของข้างในกันบ้างว่าข้างในมันมีของอะไรให้มามั่ง อันนี้ก็หลังจากผม unbox ออกมานะครับ ก็อันนี้จะเป็นส่วนประกอบทั้งหมด อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีในตัว lazengann ตัวนี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็นประมาณ สี่กล่องใหญ่ๆ อ่ะ ก็จะมี กล่องที่ใส่ตัวอันนี้ กล่องหนึ่ง ก็จะมีตัวหลัก แล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบตัวข้อต่อตั้งโชว์ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ เอาไว้ใส่หน้าเท้าตรงนี้อันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสริม เป็นเหมือนอุปกรณ์เสริมครับ พวกสว่าน อ่า พวกเกลียว spiral อะไรพวกนี้ ครับ แล้วก็ อันนี้ ก็เหมือนกัน จะมีพวกเกลียว spiral เต็มไปหมดเลย มีสองแผงเลย ครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือฐาน นี่ ฐานจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวฐานก็จะมี อ่า ตัวเหล็กค้ำสองอัน เอาไว้ตั้งโชว์แบบต่ำลงมาหน่อย กับอันที่ยกขึ้นไปสูงๆหน่อยครับ ก็จะมีสองอันมาให้ ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น เก้าอี้ เป็นเหมือนบัลลังก์อะครับ ให้ตัวตัวนี้นั่งอยู่ เพราะว่าในเรื่องแล้วคนขับของตัว lazengann อ่ะ เหมือนจะเป็น อันนี้ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่เข้าใจเหมือนจะเป็นเหมือนเป็นหัวหน้า เป็นเหมือนผู้คุม ของโลกอ่ะ อ่า ก็จะเป็นเหมือนราชาออกแนวราราชาหน่อย เขาก็เลยมีตัวบัลลังก์ให้กับตัวนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีแพ็คเสริมอยู่ ถ้ามองดีๆมันจะมีแพ็คเสริมอยู่ครับ อันนี้ ก็จะมีแพ็คเสริมอยู่อีกสามแพ็ค ก็มีข้างหลัง อ่า บัลลังก์ แล้วก็ข้างใต้บัลลังก์เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีที่ใส่อยู่ ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคู่มือ คู่มือก็ทำออกมาเป็น คิดว่าน่าจะเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาทำออกมา เขาจะทำมาเป็นแผ่นกระดาษประมาณนี้ ก็ หน้าแรกก็เป็นโชว์ตัวหุ่น แล้วก็เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีบอกว่า พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดว่าตัวนี้มันมีอุปกรณ์อะไรมั่ง อันนี้ก็ถ้าสมมติใครได้มาก็จริงๆเนี่ยแนะนำให้แกะแล้วก็เช็คตัวของก่อนนะครับ ว่าแบบของมาครบไหม ก็เผื่อมีแบบหลุดคิวทรง คิว ซี อะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็แนะนำให้เช็คดูก่อนเลย ถ้ามันมีปัญหาเราจะได้ส่งแบบ แจ้งทางขนส่งหรืออะไรที่เราอ่า ร้านที่เราซื้อมาเผื่อมันจะมีแนวทางช่วยเหลือ ครับ ต่อมาก็ ก็จะเป็นอ่าติด แพ็คเสริมไอ้พวกแบบของ ผู้อุปกรณ์นะครับ ให้กับตัวนะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดมาเลยว่าติดตรงไหนติดยังไงมั่ง แล้วก็หน้าต่อมาก็จะเป็นจุดขยับ อันนี้ก็จะมาบอกไว้เลยว่ามีจุดขยับตรงไหนมั่ง อ่า ประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ไอ้พวกสว่านที่เรามาติดกับตัว แล้วก็ติดแพ็คเสริม ไอ้พวกเอฟเฟกต์เสริมอะครับว่าจะต้องติดตรงไหน เอาชิ้นส่วนไหนติดตรงไหนมั่ง นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ตามรูป แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานโชว์ก็จะมี รูปแบบการนั่งโชว์หลายๆรูปแบบอยู่ครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ โอเคสำหรับตัว คู่มือก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูอุปกรณ์ข้างในกันเลยนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนทีละส่วนกันเลยนะครับ ว่าแต่ละอันมันเป็นยังไงมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ส่วนตัวก่อนนะครับ ว่ากล่องส่วนตัวมันข้างใน พวกแบบของข้างในอุปกรณ์รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ก่อนอื่นก็เอามาก่อนชึบ นี่ นี่ก็จะเป็นตัวของ lazengann นะครับ มา นี่นะครับ ตัว lazengann ก็จะเป็นตัวประมาณนี้เลย เอ่อ ตอนที่เก็บมาเขาจะพับขาไว้เพื่อให้มันเก็บเข้ารูปเข้ารอยได้นะครับ อันนี้ โอเค นี่ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวส่วนตัวจุดขยับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แล้วก็ข้างในก็จะมี นี่ นี่อันหนึ่งก็คืออันนี้มันจะเป็นตัวที่ต่อฐานนะครับ ตัวขาฐานตัวที่ต่อฐานเอาไว้ค้ำตัวเสาเหล็กครับ ครับสำหรับตัวนี้ มันปรับองศาได้นะครับ อ่า ถ้าปรับองศาก็คือนี่มันจะเป็นตัวสลักอันนี้นะครับ แล้วก็จริงๆมันค่อนข้างแน่น ก็แนะนำว่าใครมีอุปกรณ์อะไรที่มันแบบกดๆดันได้ครับ ก็เอามาดันนิดหนึ่งก็ได้ครับ ให้มันหลุดออกจากสลักนี่ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า นี่มันจะเป็นตัวสลักประมาณนี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ตัวนี้มันจะถอดออกมาได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ปรับองศาเอาว่าเราจะให้มันอยู่ระดับไหน ก็คือปรับอย่างนี้ได้เลย อ่า เท่าที่ผมลองดูอ่ะ มันปรับได้อยู่ในประมาณสามระดับครับ ก็คือเป็นแบบอันนี้ก็คือเอียงมาหน่อย กับ เอียง เอียงลงมาสุด แล้วก็ปรับเป็นตั้งฉาก อืมแป๊บนึงนะ นี่ปรับเป็นตั้งฉากพอดีนี้นะครับ แล้วก็ถ้าปรับเสร็จแล้วเราก็เอาสลักมาใส่คืน ดูด้านดีๆนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ผิดด้านเหมือนกัน นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ จะแน่นพอดี อ่า พอตัวสลักมัน งัดไปมันก็จะแน่นให้แบบว่าฐานมันคงทนหน่อย ครับสำหรับตัวฐานค้ำก็จะมีอันนี้อันนึง อันใหญ่ แล้วก็จะมีอันนึง อันเล็ก อันนี้ อันนี้ไม่ได้ยากครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวฐานค้ำปกติเลย ก็แค่เอามาแปะ แล้วก็เอาเสาเหล็กมาเสียบธรรมดา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ มันเป็น ตัวเอฟเฟกต์เสริมครับ มันเป็น อ่า เอฟเฟกต์เสริมสำหรับใส่ขาวางครับ แล้วก็ใส่สว่านเจาะออกมา ครับผม สองอันก็เป็นประมาณนี้ สำหรับส่วนตัวหุ่นนะครับ ไอ้แพ็คตัวหุ่นก็น่าจะมีของประมาณนี้ครับ โอเคครับ สำหรับแพ็คต่อมาที่เรามาดูกันน่ามาดูตัวส่วนฐานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวส่วนฐานก็จะเป็นฐาน แล้วก็ข้างหลังก็จะมีให้ดูว่ามันจะมีเหล็กค้ำ แล้วก็ จริงๆมันจะมีอีกสามตัว มันเป็นตัวล็อกที่เอาไว้ค้ำตัวตัวหุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง ปุ๊บ แกะออกมาปั๊บ มันก็จะเป็นตัวฐานอันนี้ นะครับ อ่า แล้วก็มีเหล็กค้ำสองอัน อ่าอันนี้ก็เป็นเหล็กเลยค้ำสองอันนะครับ ส่วนตัวฐาน ตัวฐานของตัวนี้นะครับ ก็จะสกรีนไว้ว่าเป็นอ่า lazengann เป็นชื่อตัว แล้วก็ มันจะมีอีกสองสามอัน นี่ เขาแปะไว้ข้างหลังอันนี้ มันจะเป็นขาค้ำอะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันกันเลยแล้วกันนะครับ ขาค้ำมันจะมีสามแบบ มันเป็นแบบตัวงออันนี้อันนึง นะครับ สองแบบก็คือ อ่า ขาค้ำสามแบบมันจะมีเท่านี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นคนละแบบกันนะครับ มีสามแบบก็คือมี อันตั้งตรง อันตั้งงอ นี่อันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวงอที่ตัว ตัวนี้แทนนะครับ นี่วิธีตั้ง ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวฐาน ต่อมาก็มาดูตัวเอฟเฟกต์เสริมกันนะครับ มันจะเป็นพวกสว่าน อ่า จะมีประมาณนี้ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไง อันนี้ผมอาจจะไม่ได้แกะออกมาให้ดูแบบ ทุกอันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันวัสดุมันน่าจะเหมือนกัน ของทุกชิ้น มันจะมี อ่า ตัวนี้ พวกสว่านพวกนี้ ที่เป็นเอฟเฟกต์เสริมเอาไว้ต่อกับตัวครับ มันจะมี พวกข้อต่อที่ตัวอยู่จริงๆเราดูตามคู่มือเลยก็ได้ครับ อันพวกนี้มันจะเป็นตัวข้อต่อที่เอาไว้เสียบๆกับตัว อ่า สำหรับตัวสว่านพวกนี้นะครับ เท่าที่ผมจับดูมันก็เป็นพลาสติกธรรมดาเลยครับ ก็เวลาเล่นก็ สำหรับอันยาวก็ระวังนิดนึงครับ เพื่อมันจะแบบว่าหักได้ อ่าก็ค่อยๆเล่นสำหรับตัวสว่านพวกนี้ มันก็จะมีหลายแบบครับ ก็จะมี ตัวแบบอันยาว อันสั้นลงมา แล้วก็ตัวข้อต่องอ แล้วก็อีกกล่องนึง กล่องนึงก็จะเป็นตัวสว่านเหมือนกันเลยครับ แต่ว่า ก็จะเป็นคนละรูปแบบกัน มันจะมีเอาไว้ต่อหลายหลายส่วนนะครับ อันนี้น่าจะไว้ต่อที่ข้างหลังนะครับ อ่า ก็จะมีสำหรับเอาไว้ต่อข้างหลังนี่มีประมาณนี้ และนี้ก็คือ เป็นมือเปลี่ยนอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เขาให้มา แต่ว่าเป็นมือเปลี่ยนที่ติดสว่านมาเลย ก็จะเป็นแพ็คประมาณนี้ครับสำหรับเอาไว้ เอาไว้เล่น เอาไว้ตั้งโชว์ของเราครับผม สำหรับส่วนแพ็คสว่านน่าจะมีประมาณนี้ครับ ครับสำหรับส่วนต่อไปก็เรามาดูตัวมือกันนะครับ ตัวมือ อ่า ในอันนี้ เขาจะมีบอกไว้อยู่ว่าเขาจะมีมือ ถ้าเป็นมือปกตินะครับ มันจะมีทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันก็คือมีอยู่ในแพ็คสี่คู่ แล้วก็อยู่ที่ตัวอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อยู่ที่ตัวเป็นมือกำครับ ก็คือเป็นมือกำไว้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมือ มือหลายๆแบบก็คือ เป็นแบบที่อ่างอนิ้วหน่อยนึงอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าทำมือผายโชว์ก็เป็นเหมือนมือปล่อยพลังอันนึงแล้วก็เป็นมือแบบ เหมือนเอาไว้ทิ่มอะครับเนี่ยทำเป็นตัวทิ่มๆอีกคู่หนึ่ง ครับสำหรับตัวมือก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ตัวกล่องต่อมา ก็จะมีอันนี้ครับ นี่ กล่องต่อมาก็จะมีตัวนี้ก็คือ เป็นตัวหางนะครับเป็นเหมือนตัวหางของตัว lazengann นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น แล้วก็มีแพ็ค ตัวเอฟเฟกต์เสริมอีกสองอันนะครับก็คือเป็นเป็นเหมือน ได้เอาไว้ต่อกับ ส่วนหลังนะครับอันนี้เอาไว้ต่อกับส่วนหลังแล้วก็ใส่ตัวสว่านเข้าไป แล้วก็มีอันนี้ก็คือเอาไว้ต่อกับเข่าสำหรับเล่น นะครับเวลางอเข่าแล้วก็แบบเหมือนแบบแทงเข่าครับเหมือนคล้ายๆมวยไทยประมาณนั้นนะก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปครับผม ตัวแพ็คนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็ เรามาดูตัวแพ็คสุดท้ายกัน ที่มีให้มาก็คือเป็นตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวสว่านอันเล็กอันหนึ่งแล้วก็มี อ่าน่าจะเป็นตัวเป็นตัวตัวปิดข้างขาครับ เป็นเหมือนตัวกระโปรงขา แล้วก็ ตัวนี้ที่ปิดตัว ตัวหุ่นที่ ปกติตัวหุ่นตรงกลางมันจะมีเนี่ยครับ ตัวหุ่นตรงกลางอ่าตัวหุ่นตรงกลางมันจะมีเป็นปากอย่างนี้สำหรับใครไม่ชอบก็คือเอาตัวนี้มาปิดได้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวเขาแล้วก็ตัวติดหาง แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบพวกเดสลักที่น่าจะไว้ใช้งัดใช้แงะหลายๆจุดเขาก็มีไว้ให้นะครับเป็นตัวงัด อ่าหลายๆอัน ครับผม สำหรับตัวอุปกรณ์ก็ได้มีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวจุดขยับของหุ่นกันนะครับว่าจุดขยับมันมีอะไรมั่ง ครับสำหรับตัวหุ่นเพนเทนก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับว่าจุดขยับมันเป็นยังไงกันบ้าง โอเค อ่าสำหรับตัวจุดขยับเดี๋ยวผมไล่ทีละส่วนเลยแล้วกันก็คือส่วนหัว ส่วนหัวก็จริงๆเขาขยับหมุน จริงๆก็หมุนได้รอบรอบคอนะครับเนี่ยอ่าผมหมุนรอบคอได้เลยแล้วก็ ลงได้งัดขึ้นได้ประมาณนี้ ก็คือตัวหัวมันจะมี มันจะมีสองสองแก๊กอะครับมันมีตัวหัวขยับขึ้นนิดนึงแล้วก็มี มีให้งัดอีกหน่อยเนี่ยครับตรงนี้นี่มันจะมีตัวหัวมันจะมีสองสองส่วน แล้วก็เดี๋ยวไล่มาตรงส่วนแขนเลย ส่วนแขน ส่วนแขนก็จะมีตัวข้อตรงข้อแขนนะครับมันจะมีสองล็อกเหมือนกันก็คือขยับ อ่าขึ้นลงตรงนี้ มันจะเป็นล็อกข้างในตรงนี้นะครับ เห็นชัดไหม นี่ ก็คือขยับตรงนี้ขึ้นลง ก็คือพลิกซ้ายขวาได้อย่างนิดหน่อยประมาณนี้แล้วก็ ตัวแขนเองอ่ามันจะมีขยับตัวนี้อีกอีกส่วนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวแขนก็หมุนได้รอบเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ ส่วนข้อตรงข้อศอก อ่า ข้อศอก ข้อศอกจะเป็นหมุน ข้อศอกอ่ะ มันจะเป็น เอาเป็นตัวข้อศอกก่อนนะครับ เอาทีละข้อต่อ ข้อศอกอ่ะ มันจะเป็นได้แค่ ได้แค่ด้านนี้ครับ ก็คือตามข้อเลย ก็คือได้แค่ฝั่งเดียว อันนี้คือสุดแล้ว แล้วก็หมุนเข้ามาได้สุด ก็ได้ประมาณนี้ ครับ ก็ได้สุดประมาณนี้ แต่ว่า ตัวข้อมันจะมี มันจะมีข้ออีกตรงนึงตรงนี้ ล่าง ล่างศอกลงมาครับ อันนี้จะหมุนได้รอบ อ่า จะเป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ตรงส่วนมือ ส่วนมือจริงๆไม่มีอะไรครับ มันจะมีข้อล็อกตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนมือก็จริงๆก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนี่ เขาทำเป็นเหล็กไปเลย ก็เสียบแล้วก็แน่นๆไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับส่วนแขนน่าจะมีประมาณนี้ ส่วนลำตัวที่เราเห็นยังไงครับ มันเป็นปากเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างชอบ คือมันค่อนข้างที่ก็คือเวลาเราเอาตัวพลิกเข้ามาข้างในข้างหน้าอย่างเงี้ย นี่ฟันมันจะงับพอดี อย่างนี้ครับ เห็นไหม ฟันมันจะงับพอดีที่ อ่า ก็ส่วนลำตัวก็จะงัดได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่คืองัดถอยหลัง ตรงสุดได้ประมาณนี้ แล้วก็งัดมาข้างหน้า หน้างัดมาข้างหน้าจนฟันขบกันพอดี ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เขาทำมาค่อนข้างดีครับ ก็คือตรงเนี้ย มันจะเป็นกดลงมาปุ๊บ ขบ พอฟันขบกันปั๊บ มันจะลงมาได้อีกหน่อยหนึ่ง คือมันเป็นเหมือนตัวสลักซ้อนสองตัวครับ ไม่รู้ว่าอันนี้เขาปอกมาเป็นยังไง ครับ น่าจะประมาณนี้ ส่วนข้างหลัง อันนี้ที่เอาไว้เสียบหางนะครับ อันนี้ค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับ เผื่อตรงนี้มันจะแบบไอ้นี่ได้ หลุดได้ หรือเสียหายได้ เพราะว่ามันไอชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติก แต่ตัวข้อต่อมันเป็นเหล็ก อ่า ไอตัวพลาสติกที่มันงัดขึ้นงัดลงตรงนี้ครับ ก็ระวังนิดนึง ส่วนตัวหางมันก็ขยับได้ประมาณนี้ครับ นี่ ตัวข้อต่อนะครับ ตัวข้อต่อตรงหางตรงนี้นะครับ ขยับได้ประมาณนี้ หมุนซ้ายขวาได้นิดหน่อย ครับ แต่ว่าตัวหางมันจะเป็นตัวขยับอีกส่วนหนึ่ง อ่า ส่วนลำตัวครึ่งบนได้หมดเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนท่อนขากันบ้างว่าท่อนขาเป็นยังไง ท่อนขาตรงนี้ เดี๋ยวผมงัดขึ้นกัน ท่อนขาตรงนี้ก็จะมีขยับขึ้นตรงนี้ อ่า นี่ขึ้นได้เท่านี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ข้างหน้าก็หมุนได้ อ่า เท่านี้ครับ นี่ ยกได้สุดประมาณตั้งฉากนะครับ ประมาณนี้ เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าใส่ตรงส่วนไอ้นี่ไปมันจะ เดี๋ยวมันจะติดตัวไอ้เหมือนกระโปรงข้างๆอยู่ครับ แต่ว่าถ้าไม่ใส่ก็น่าจะยกได้ประมาณนี้ครับ สุดประมาณนี้ เท่านี้เลย ปึ๊บ แต่ส่วนขาก็เป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นขึ้นลงซ้ายขวา ก็คือปรับได้ประมาณนี้ครับ คือขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ได้ หรือว่าปรับตรงนี้ได้ สำหรับตัวนี้ก็คือขยับได้ค่อนข้างฟรีเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องระวังเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตรงส่วนตรงตรงนี้ครับ ตรง ตรงส่วนตรงตรงขาครับ คือตัวข้อต่อทำเป็นเหล็กเลย เหล็กแบบเหล็กทั้งชิ้นนะครับ คือมันเป็นเหล็กหมดเลยทั้งก้อนอ่ะ ก็คือ มันก็เลยแบบค่อนข้างทนทานหน่อยครับ ส่วนตัวตัวขานี้ก็หมุนได้ประมาณนึงครับ ประมาณนี้ จริงๆมันมันน่าจะหมุนได้ครอบเลยครับ อันเนี้ยมันจะหมุนได้ครอบเลย แต่ว่ามันน่าจะมาติดตรงส่วนตัวตรงเนี้ย มันเลยทำให้ชิ้นส่วนมันหมุนได้สุดประมาณนี้ ไม่งั้นมันจะมันจะติดตรงนี้ครับ แต่อันนี้มันจะหมุนได้ประมาณนี้ครับ เห็นไหมนี่ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงส่วนเข่ากันบ้างนะครับ อ่าสำหรับค่ายนี้คือทำมาตรงส่วนเข่าอ่ะ มันจะเป็นสองขยัก คือตรงนี้ เห็นอย่างนี้นะครับ มันจะหมุนมาอย่างนี้ ไอ้นี่มันก็จะไล่ลงมาด้วย เพื่อปิดตรงส่วนเข่า แล้วก็มันก็จะไปได้ต่อ นี่ประมาณนี้ปึ๊บ โอ้ สุดเท่านี้เลยครับ ก็คือสุดขาเลยประมาณนี้ ถ้าสมมติเรางัดมาข้างหน้าก็คือประมาณนี้ปึ๊บ แล้วก็ขยับก็อย่าไปฝืนมันมาก ก็ค่อยๆจับ ส่วนเข่าน่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นส่วนตรงนี้ งัดขึ้นมาได้สุดเท่านี้เลย แล้วก็ตรงส่วนข้อเท้า นี่ ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะเป็น เอาเป็นตรงข้อเท้าก่อนนะครับ ข้อเท้าก็หมุนได้รอบเหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปหมุนมันมากเลยครับ เท้ามันก็อยู่ประมาณนี้แหละ จริงๆมันหมุนได้น่าจะรอบนะครับ แล้วก็งัดขึ้นได้ประมาณนี้ นี่งัดเท้าขึ้น งัดลงงัดขึ้นได้ประมาณนี้ ส่วนข้างหลังขยับไม่ได้ แต่ส่วนปลายเท้าเนี่ยขยับได้อยู่ นี่ มันได้ประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเหมือนข้อต่อหรอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่แบบขยับตรงปลายเท้าได้ประมาณนี้เฉยๆครับ สำหรับจุดขยับตรงตัวน่าจะมีเท่านี้เลย เดี๋ยวเรามาดู ประกอบกันนะครับว่า ตัวหุ่นมันพอประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัวมันจริงๆแล้วอะตัวเต็มๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูใส่ของให้ครบก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ถ้าใส่ของครบมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมี นี่เขามัน นี่ก็เสียบเข้าไปข้างในครับหัว ค่อยๆเสียบนะครับ โอ้ อ่านี่ค่อยๆเสียบเข้าไปครับนี่มันจะเสียบไว้สุดประมาณนี้ แล้วก็ ไล่ไปส่วนทีละส่วนนะครับก็จะมีตัวนี้ เอาไว้ปิดตรงนี้ นี่อ่ามันจะแก๊กพอดี เสียบตรงตัว แล้วก็ด้านข้างก็จะมีอันนี้ อ่าแก๊ก มันจะปิดอยู่ประมาณนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนหาง ส่วนหางมันจะมี มันจะมีตัวนี้อีกอันหนึ่งครับ นี่นะครับส่วนหาง จะมีตัวนี้อยู่ก็ค่อยๆเสียบเข้าไป แล้วก็เอามาเสียบตรงนี้นะครับ อ่านี่จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ตัวหาง ได้ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยว ส่วนอันนี้น่าจะมีเท่านี้ครับ สำหรับส่วนประกอบตัว ส่วนพวก สว่านก็มันจะมีรูอยู่ครับบางจุด ก็ หลังจากมาดูตัวหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมมาพูดข้อดีข้อเสียของตัว lazengann ตัวนี้ก่อนนะครับข้อดีของหุ่นตัวนี้ก็คือ หลักๆเลยก็คือจริงๆมันน่าจะเป็นทั้งค่ายแล้วครับของค่ายนี้คือตัวหุ่นทำมาค่อนข้าง ดูทนทานนะครับ คือตัวข้อต่อน่าจะทุกจุดเลยเป็นเหล็กหมดเลยครับ อย่างที่ผมโชว์ให้ดูครับก็คือตอนที่มาดูจุดขยับครับก็คือทุกข้อต่อมันจะเป็นเหล็ก เหล็กกลมนะครับแล้วก็หมุนขยับได้สี่เหมือนจะบอกไงเป็นสี่แกนนะครับซ้ายขวาขึ้นลงอะไรพวกนี้ ก็คือมันดูค่อนข้างทนทานสำหรับตัวข้อต่อ การลงสีของตัวนี้ก็ค่อนข้างดีครับก็คือมีการลงเฉดน่าเป็นการพ่นเคลียร์เงากับเคลียร์ด้านครับอ่าแล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือหุ่นตัวนี้ ตัวฐานนะครับเขาให้เป็นแกนค้ำเป็นเหล็กมาซึ่งสำหรับผมผมค่อนข้างชื่นชอบตรงนี้มากเพราะว่าพอตัวมันหนักแล้วงานมันแบบว่าอ่าตัวงานมันอะตัว body มันอะค่อนข้างหนัก การที่เอาขาค้ำมาเป็นพลาสติกมันดูมันดูไม่ค่อยทนทานนะครับ คราวนี้พอมันให้เป็นเหล็กมามันก็เลยทำให้แบบอ่าค่อนข้างถูกใจสำหรับตัวผม คราวนี้มาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวเอฟเฟกต์เสริมอะครับ ทุกส่วนเลย เอฟเฟกต์เสริมแทบทุกส่วนเลย คือเป็นพลาสติกล้วนเลย คราวนี้พอมันเป็นพลาสติกล้วนเนี่ย ไอตัวสว่านนะครับ ที่เป็นตัวเอามาต่อกับตัวครับ มันจะมีบางจุดที่มันดู ก๊อกแก๊กนิดนึงอะ เวลาเรามาต่อแต่ละส่วนนะครับ มามาต่อกับตัว มันโอกาสเสี่ยงที่มันจะเสียหายอะ มันค่อนข้างสูง คือคราวนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเรามาระวังกันนิดนึงสำหรับการต่อตัว part เสริมนะครับ ข้อเสียน่าจะมีเท่านี้เลยครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของผม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ว่าของผมมันจะมันจะหลุด คิว ซี มาก็คือมันจะมีแพ็คส่วนปิดหน้าท้องครับ ของผมที่หายไป แต่นี้ก็มีติดต่อทางร้านที่ซื้อไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้ มาหรือเปล่า ครับ สำหรับตัวหุ่นตัวนี้ก็น่าจะมีข้อดีข้อเสียทั้งหมดประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เล่นหุ่นตัวนี้ผมมีข้อแนะนำนิดนึงก็คือ แนะนำให้ดูคู่มือประกอบไปด้วยเสมอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นส่วนไหนก็ตาม ทั้งเอฟเฟกต์เสริมทั้งการต่อฐานนะครับ เพราะว่าจุดขยับบางจุดอ่ะมันค่อนข้าง sensitive นิดนึง คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราไปฝืนเราไปขัดมันอ่ะ มันอาจจะทำให้เสียหายได้ง่าย ทั้งหมดของหุ่นตัวนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว lazengann ของค่าย CCS ครั้งนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรือมีข้อติชมมีอะไรที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ